โอเคครับทุกคนก็สวัสดีท่านผู้ชมที่หลงอยู่กับช่องนี้นะครับผมอยู่กับผม HEDkhom เองนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับคนดูครับสวัสดีครับ นี่ เห็นอะไรข้างหลังเปล่านี่ผมเพิ่งชนเสาไฟมาเมื่อกี้ <laughs> เหี้ยเสาไฟหักเป็นโลเลยใช่ไหมเดี๋ยวนอกเรื่อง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 นี่เรามาเข้าประเด็นหลักกันเลยดีกว่า ก็วันนี้นะครับคนดูครับก็มีคนเขาขอมาแล้วบอกว่าเอ้ยพี่ครับสอนจูน R32 หน่อยก็นี่เลยครับผม R32 ตัวไล่ของผม นี่คันนี้เลยโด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  โคตรเท่ หู หิว หูโคตรสวย โคตรสวยอ่ะขอจับหน่อยเลยอ่ะ <laughs> ก็นะครับคนนึงครับก็วันนี้ผมจะมาสอนจูนคันนี้แหละไป ขึ้นรถดีกว่ามา ดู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 ความโหดของมัน ป้าโคตรเท่ดูรถโคตรสวยแต่งสวยเขาดูแต่งสวยไหมครับดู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  ดู ไปเดี๋ยวว่ารถสวยแล้วคนดูรู้แล้วรถสวยแล้วอยู่แล้วล่ะก็เดี๋ยวมาสอนจูนนะครับคนดูว่าคันนี้ผมใช้สูตรอะไรจูนนะครับก็ปีศาจไล R32 นะครับก็ดูคนดู คนดูคนดู ดูความแรงครับคนดู200บวกอ่ะ ดู23แล้ว23ดู23 25 26เกิน27หัวเกิน300เชีย เดี๋ยว R2 วิ่ง300แต่จริงแล้ว R32 มันไม่ต้องทำอะไรเยอะแล้วครับเอาไว้เน้นขี่แอคอะเน้นขี่แอคอะประมาณนั้นนายแม่งซ่อมนานจังวะเหรอ ซ่อมนานแท้ไป ขึ้นรถ จะไป มาดูมาเดี๋ยวหาที่เล่นแล้วครับคนดู จักรยานใครวะเนี่ย ดูเดี๋ยวในซอยในซอยนะคนดูดู เฮ้ยแหลกกระตุกกระตุกกระตุกอ่ะ โอ้โห เชี่ยใจเสีย เลยซอยในซอยมาเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวดูทดสอบดูจังหวะการเลี้ยวนะ ดีไหมคนดู ดู ดูความแรงเลย โอ้ย เอาซะกลัวเลยเฮ้ย ทุกคนดูความแรงดิแบบออกตัดอะออกตัดอะโคตรแรงอะ จริงโอ้ยวิ่งประมาณ200นี่ก็วิ่งแบบวิ่งตายแล้วนะคนดูแบบตลอตามไม่ทันแล้วนะถ้าเล่นในซอกในซอยอะ ถ้าแบบเลี้ยวดีๆอะดูดิ แค่นี้ก็น่าจะหลบตลอไหวแล้วนะดูดิแบบเลี้ยวโคตรคมอะ ดูดิ แบบโหโคตรดีอะ โอ้ยชน ความเร็ว300อ่ะคนดูแบบเมื่อกี้เห็นปะจังหวะวิ่งตรงยาวๆอ่ะ ไป ดูคนดูแบบดูเฮ้ยส่งอะไรมาวะ คงนี้ขอดู แล้วเลี้ยวอย่างคมอ่ะ เฮ้ย อันนี้โง่ไม่เกี่ยว ความยาวก่อนนะว่าอย่าตายคนดู ไปดูแบบคิดดูอ่ะมันระหัวขนาดไหนอ่ะ เฮ้ย มันเป็นที่รถแล้วเป็นที่คนแล้วจริงตอนเนี้ย จริงผมขับไม่เก่งอ่ะคนดูแบบ เหมือนเขาบอก R32 มันก่ำนะครับคนดู ผมก็คิดว่าน่าจะจริงแหละ R32 อ่ะ ก็ใครอยากให้จูนคลิปอะไรก็ขอมาได้นะครับคนดู ผมก็อาจจะเอาหามาให้คนดูดูได้นะ เอ้ยไม่ถ้าอันไหนหามาให้คนดูดูได้ก็เดี๋ยวผมก็จะหามาครับ จริง ดู ปีศาจไล่R32ป้าบ ซ่อมเฮ้อะจริงสงสารรถ ขับมาขนาดนี้ก็เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนสูตรให้ดูนะคนดูเดี๋ยวผม เปิดสูตรให้ดูครับคนดูรอผมซ่อมรถเสร็จก่อนนะครับขึ้นกันครับ R32 เรา มาครับคนดูผมเปิดกล่องจูนให้ดูครับนี่ครับคนดูสูตรจูนผมจูนไว้ประมาณนี้ครับ ว่าใครส่งอะไรมาวะนี่ผมจูนสูตรได้ประมาณนี้ครับคนดู เห็นไหม เบรกไออัตราเร่งอยู่ประมาณ เอาไป1เลยครับอัตราเร่งเอาไป1เลยแล้วก็เบรกอยู่ที่ 0.3 ครับแรงเบรกอยู่ 0.6 ครับผมเบรกมือนี่เราปลดทิ้งไปเลยครับเอาไว้ต่ำสุดเลยครับวงเล็บอยู่33ครับการยึดเกาะก็อยู่ 4.5 4.5 เท่ากันหมดเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหเฮียการเด้งเตือนเด้งไม่หยุด <laughs> ก็นะครับประมาณนี้ครับคนดูผมตั้งประมาณนี้ก็ฝากลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมถ้าหากชอบนะครับผมก็ เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ see you บ๊ายบายครับอยากให้ผมสอนจูนรถอะไรอีกก็บอกได้นะครับคนดูเดี๋ยวผมจะได้หามาจูนให้ โอเคเนาะไป เจอกันครับคนดู see you บ๊ายบาย